การทานสารสกัดในระดับที่จะช่วยทำให้เกิดผลลัพธ์ในการรักษาโรคเนี่ยจะต้องทานแบบไหนนะคะ คลิปนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าเราเนี่ยสามารถที่จะเลือกสารสกัดในระดับที่สื่อสารกับยีนได้แล้วนะ สื่อสารในระดับของ ดี เอ็น เอ เนาะในระดับของยีน และมีความปลอดภัยไม่มีผลกับไต ไม่มีผลกับตับ ถ้าเราชัวร์และมั่นใจ วิธีการทานสารสกัดเนี่ยนะคะ มีทั้งการทานแบบระดับป้องกันและระดับการรักษา ซึ่งคนที่ทานระดับการรักษาเนี่ยก็คือคนที่เป็นโรคประจำตัวอยู่นะคะ ทั้งโรค มะเร็งอ่ะบางคนเป็นโรคมะเร็งนะ บางคนเป็นโรคเบาหวาน ความดัน โรค เอส แอล อี รูมาตอยด์หรือแม้แต่โรคไตนะคะ ทีเนี้ยการทานในระดับรักษาเนี่ยมันต้องดูด้วยว่าสารสกัดนั้นเป็นสารสกัดรูปแบบของสารสกัดคืออะไรค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มสารสกัดที่ช่วยในการเป็นสารอาหาร ยกตัวอย่างเช่นเบต้ากลูแคนอย่างนี้เนาะ เบต้ากลูแคนที่ใช้ในระดับการรักษาสำหรับคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยนะ สามารถที่จะใช้แบบตามน้ำหนักตัวได้เลยค่ะ ซึ่งตามน้ำหนักตัวเนี่ยค่าเฉลี่ยอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยน้ำหนัก สี่สิบเจ็ด กิโลนะคะ สี่สิบเจ็ด กิโลตามสัดส่วนเนี่ยก็ให้ใช้ตัวเลข ยี่สิบถึงห้าสิบ คูณด้วย คูณด้วยน้ำหนักตัวของเรา แล้วไปหารด้วยจำนวน หนึ่ง แคปซูลมี สามร้อย มิลลิกรัมนะคะ ก็จะได้ค่าเฉลี่ยออกมาประมาณ เจ็ดถึงแปด แคปซูล แต่ถ้าทานในระดับรักษาเนี่ยแนะนำให้คูณ ห้าสิบ นะ ได้ถึง เจ็ด หรือ แปด แคปซูล แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราทานมากกว่านี้ไม่ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าการทานสารสกัดเนี่ย สารสกัดคือสารอาหารที่สกัดมาเป็นแบบที่เข้มข้น เป็นแบบที่บริสุทธิ์ เพื่อทดแทนการที่เราไม่สามารถทานอาหารได้อย่างหลากหลาย และเพื่อทดแทนบางอย่างที่เรากินไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราอยากจะได้วิตามิน บี สิบสอง สำหรับคนที่ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์อย่างหลากหลาย ในเบต้ากลูแคนก็สามารถทดแทนในคนที่ไม่สามารถจะทานเนื้อสัตว์ได้เนาะ กับอีกแบบหนึ่งเราต้องการที่จะได้รับสารอาหารในส่วนของการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งเนาะ หรือคนที่เป็นมะเร็งและต้องการที่จะได้ระดับในการที่ไม่อยากให้เซลล์มะเร็งเนี่ย ลุกลามหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่ามีการเติบโตมากไปกว่าเดิมนะ ก็คือหยุดเส้นทางของเขาเนาะ เราก็สามารถทานได้มากกว่าจำนวนที่เนได้กล่าวไป ซึ่งมีงานวิจัยนะคะสำหรับเบต้ากลูแคนเนี่ยมีคนที่ทาน ยี่สิบถึงห้าสิบ แคปซูลต่อวันในคนที่ติดเชื้ออย่างรุนแรงเนาะ แล้วเขาก็ไปวิจัยว่ามันจะเกิดผลเสียหายอะไรไหม ผลปรากฏว่าไม่ได้เกิดผลเสียหายนะคะ สามารถที่จะไปลดเส้นทางของการภาวะการติดเชื้อ หรือว่าการก่อเชื้อที่จะเกิดปัญหากับร่างกาย ทีนี้ในการทาน ที่ให้เหมาะสมเนาะเราก็ดูตามน้ำหนักของเราและให้เข้าใจว่าสารสกัดอายกตัวอย่างเบต้ากลูแคนแล้วกันเนาะเขาเป็นเขาเป็นเหมือนกับธรรมชาติที่เป็นได้ทั้ง กินแบบเป็นวัคซีนป้องกันการเกิดขึ้น ของโรคต่างๆเป็นวัคซีนธรรมชาติอ่อนๆเขาเป็นได้ทั้งเอาไปใช้ลดการอักเสบเวลาปวดบวมแดงเนี่ยก็จะใช้เบต้ากลูแคนแทนการกินยาปฏิชีวนะนะคะหรือแม้แต่เวลาที่ร่างกายอ่อนเพลียก็สามารถใช้เบต้ากลูแคนได้หรือแม้แต่เวลาที่รู้สึกกังวลว่าจะติดเชื้อไวรัสหรืออะไรพวกนี้เราก็สามารถที่จะทานได้ เออแต่ว่าในคนที่เป็นโรคมะเร็งก็ทานตามน้ำหนักตัวนะโรคไตก็เช่นเดียวกัน เอส แอล อี ก็เช่นเดียวกันรูมาตอยด์ภูมิเพี้ยนภูมิแพ้ภูมิไวภูมิต่ำสามารถจะทานแบบระดับรักษาคือใช้น้ำหนักตัวได้เลยนะคะแต่ทีเนี้ยในตอนที่ทานแรกๆหลายๆคนอาจยังไม่คุ้นเคยเนาะใช้วิธีไต่ step ได้และสามารถไต่ step แล้วสามารถจะเพิ่มเป็นแบบระดับเท่ากับน้ำหนักตัวเพื่อให้ balance กันได้อันนี้คือกลุ่มของเบต้ากลูแคนซึ่งจัดว่าเป็นสารอาหารที่ไม่ใช่อาหารเสริมหรือว่าเป็นในส่วนของวิตามินนะคะที่บอกว่ามันไม่เหมือนวิตามินเนื่องจากโรคบางโรคเนี่ยเอ่อเวลาที่กินวิตามินเข้าไปมันจะยิ่งทำให้อาการแย่ลงอย่างเช่นในคนที่เป็นภูมิเพี้ยนหรือในคนที่เป็น รูมาตอยอะไรพวกนี้บางครั้งการทานวิตามิน มันกลับทำให้รู้สึกว่าสุขภาพ แทนที่จะดีขึ้นเพราะว่าเนื่องจากกลุ่มวิตามินเนี่ยเขาจะไปเสริมภูมิต้านทานด่านที่สองเนาะซึ่งด่านที่สองมันคือด่านที่เป็น เอ็น เค cell นะคะเพราะฉะนั้นพอเราเข้าใจระบบของสารอาหารเนี่ย เราก็จะรู้ว่าอ๋อเราสามารถใช้ได้ใช้ได้ปริมาณที่เพียงพอกับร่างกายเมื่อรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลียเราก็สามารถจะใช้แทนการยาปฏิชีวนะได้ช่วยลดการอักเสบได้ช่วยลดอาการอ่อนเพลียได้ทานเพื่อต้องการที่จะเสริมระบบความสวยงามอะไรเงี้ยชะลอความเสื่อมชะลอความแก่ เบต้ากลูแคนจัดเป็นสารอาหารที่สามารถทานได้โดยที่ไม่มีข้อจำกัดเลยค่ะทุกคนทานให้เหมาะสมกับตัวเองทานได้ตั้งแต่สามขวบจนถึงผู้สูงอายุเนาะเพื่อป้องกันความเสื่อมความชรา อันนี้คือในส่วนของสารอาหารที่เรียกว่าเบต้ากลูแคนนะคะป้องกัน มะเร็งเออลดเส้นทางการเกิดมะเร็ง ป้องกันการเกิดโรคต่างๆช่วยชะลอความเสื่อมช่วยเสริมการขาดสารอาหารช่วยทดแทนเวลาที่เรากินอาหารได้ไม่หลากหลายอีกกลุ่มนึงจะเป็นกลุ่มที่เป็นที่เป็นเทคโนโลยีทุกคน การทานสารสกัดกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ย เราต้องเข้าใจนะว่าเอ้ยเทคโนโลยีเนี่ยเขาทำงานแบบไหนยังไงซึ่งอาแนะนำนะอย่าง เอ็น อาร์ เอฟ ทู เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ไปกระตุ้นให้ ตัว ดี เอ็น เอ ของร่างกายของเราเนี่ยถูก activate นะคะ เวลาเราทานเทคโนโลยีตัวนี้ในส่วนของคนที่เป็นโรค มะเร็งไตเบาหวานความดันอะไรก็ตามที เทคโนโลยีนะเวลาเรากินเข้าไปเขาไม่ได้เป็นสารอาหารนะคะเขาเป็นเทคโนโลยีมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงมีปฏิกิริยานะเพราะฉะนั้นวิธีทานที่ถูกตรงก็คือเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ร่างกายเราก่อนอย่างคนเป็นไตเนี่ยเวลาที่เราทานเทคโนโลยีเข้าไปเทคโนโลยีคือกระบวนการในการเคลียร์ขยะ ออกมาเคลียร์สนิมออกมาจากเซลล์ทุกๆเซลล์ ในระดับของ ดี เอ็น เอ นะคะเวลาเขาเคลียร์ขยะเก่าออกมาเนี่ยมันก็จะเกิดขยะนำออกมาเนาะในส่วนของคนที่เป็นไตมีการเขาเรียกว่าขับสารพิษขับของเสียไม่ได้ดีเนี่ยการทานแต่น้อยๆแล้วค่อยไต่ระดับจะเป็นสิ่งที่ดีค่ะค่อยๆทานซึ่งการทานพวกนี้มันต้องเรียนรู้เนาะแต่เมื่อเราทานจนมัน balance แล้วคำว่า balance ในในโรคอื่นๆที่ไม่ใช่โรคไตนะหมายถึงว่าอย่างบางทีเป็น รูมาตอยด์นะเป็นโรคเกาต์เป็นโรคมะเร็งหรือเป็นเบาหวานความดันปลอกประสาทอักเสบใดๆก็ตามแรกๆเราเริ่มตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งก่อนแล้วก็เพิ่มเป็น สอง สอง แล้วก็เพิ่มเป็น High Dose ซึ่งการทานในระดับรักษานะทุกคนคือการทานแบบ High Dose ความหมายของ High Dose คือ ทานแบบเข้มข้นในระดับการรักษาซึ่งอย่างตัวนี้เองเนี่ย ทานในระดับมากกว่า High Dose เพราะก็ประเมินจากร่างกายของตัวเองทุกคนต้องเป็นหมอ ต้องรู้ต้องรู้ต้องรู้ตัวเองว่าเราได้ระดับไหนเพราะว่าสารสกัดทุกตัว ที่แนะนำมาเสนอทุกคนเนี่ยมันคือธรรมชาติที่นำธรรมชาติมา สกัดเป็นชีวโมเลกุลเนาะชีวโมเลกุลก็คือนำมาเพื่อจะให้เขาเป็นโมเลกุลขนาดเล็กและสามารถแทรกซึมเข้าไปในเซลล์และมีผลถึงระดับของยีนแบบนี้นะคะเพราะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทานเนี่ยเราต้องเรียนรู้ระบบร่างกายของเราเนาะร่างกายของคนบางคนเนี่ยรับได้ที่หนึ่งต่อหนึ่งบางคนสอง สองบางคน high dose เออบางคนมากกว่า high dose ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเป็นคนที่สามารถทานได้มากกว่า high dose เนื่องจากเราก็ต้องประเมินร่างกายนะว่าความเสื่อมของ ดี เอ็น เอ ของเราหรือว่าความที่เราทานอาหารที่ไม่หลากหลายอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้ตัวแล้วเราก็ต้องทานอย่างเหมาะสมกับเราแต่คนที่ทานแล้วไม่ได้ผล มันมีปัจจัยก็คือหนึ่ง ทานน้อยเกินไปไม่ได้ในโดสที่ระดับรักษาเนาะ และนอกจากทานน้อยแล้วบางคนเนี่ยก็ยังไม่หยุดอนุมูลอิสระ ยังไม่หยุดการใช้ร่างกายที่ไม่ balance กัน เมื่อร่างกายไม่ balance กัน อนุมูลอิสระสูงมาก แล้วทานสารสกัดน้อย มันก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเยอะ แต่ว่าทานไปก็มีประโยชน์ ไม่ใช่ไม่ไม่มีประโยชน์ ไม่มีอะไรที่เสียหลายนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าวันนี้เราต้องการจะให้ได้ระดับการรักษา เราก็ต้องทานให้ได้ในระดับของการรักษา และพร้อมกันนั้น ถ้าเราอยากจะให้เห็นผลลัพธ์ที่ดีก็คือเราก็ต้องไปหยุดขยะหรือหยุดอนุมูลอิสระด้วยการเลือกทานอาหารธรรมชาติ หรือว่าใกล้เคียงธรรมชาติ ซึ่งสารสกัดในรูปแบบที่ปลอดภัยเนี่ย เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้แล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับใครที่สนใจเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสารสกัดเรื่องเทคโนโลยี เรื่องเบต้ากลูแคน ฮอทอน โคเอนไซม์ คิว เท็น เอ็น อาร์ เอฟ ทู เอ็น อาร์ เอฟ วัน โปรไบโอติก ซึ่งนี้เนี่ยจะทำกลุ่มเอาไว้นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเส้นทางในการหายจากโรคเนี่ย มันคือการป้องกันไม่ให้เกิดโรคใหม่เนาะ แล้วพอไม่มีโรคใหม่โรคเก่าก็จะค่อยๆหายไปแล้วร่างกายเราจะกลับคืนมาสู่สมดุล ซึ่งการใช้วิธีการธรรมชาติเนี่ยมันดีก็คือไม่มีค่าเสื่อม เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับยาไปตลอด แล้วก็ไม่รู้หนทางว่าในชาตินี้เราจะมีสุขภาพที่แข็งแรงได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ การใช้สารสกัดเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีแต่เงินอย่างเดียวเนาะ แล้วจะเข้าใจมันต้องมีความรู้ด้วยค่ะ เพราะธรรมชาติเนี่ยคือของจริงที่ต้องเรียนรู้ คำว่าของจริงที่ต้องเรียนรู้คือต้องใช้จริงเนาะ บางคนเนี่ย มีสิ่งนี้อยู่แต่ก็ไม่ได้ลงมือใช้ แล้วก็ใช้ไม่ต่อเนื่อง พอใช้ไม่ต่อเนื่อง เอ่อ มันเหมือนกับความสำเร็จเนี่ยนะคะทุกคน เขาบอกว่ามันอยู่ใกล้อีกแค่นิดเดียว แต่บางทีเราหยุดเราล้มเลิกไปแล้วเนาะ การรักษาแบบยั่งยืนแบบธรรมชาติเนี่ยมันคือการดูแลร่างกายแบบยั่งยืน มันต้องอาศัยความต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนที่ตั้งใจจริงอ่ะจะทำอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เสริมองค์ความรู้นะคะ เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่ สิ่งที่เราใช้อยู่เนี่ยมันช่วย ร่างกายเรายังไงเนาะ อันนี้คือความยั่งยืนของการดูแลสุขภาพ ถ้าใครต้องการที่จะหยุดหยุดการเกิดขึ้นของโรค และเปิดสวิตช์การทำงานของ ดี เอ็น เอ หรือว่าระบบสมดุลอัตโนมัติให้กลับคืนมาก็ ทักเข้ามาที่หลังข้อความนี้ได้นะคะ